liuyuning ชีวิตที่เกิดจาก passion และแรงบันดาลใจค่ะ ในรายการหนึ่งค่ะได้เปิดเผยเรื่องราวของเขานะคะ บอกว่าเขาเนี่ยได้เสียคุณพ่อตั้งแต่ยังเด็กนะคะ ซึ่งเขาก็จำความไม่ได้ ส่วนคุณแม่ของเขาค่ะก็ทำงานอยู่นอกบ้านตลอดเวลาค่ะ เขาจึงเติบโตมากับคุณปู่คุณย่าในชนบทในเมืองตานตงนะคะ หนุ่มคนนี้ค่ะมีความสนใจในเรื่องของดนตรีมาตั้งแต่ยังเด็กค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยนะคะสถานการณ์ทางบ้านค่ะ จึงทำให้เขาเลือกที่จะเรียนสายอาชีพในการเป็นเชฟนะคะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่ชอบการทำอาหารเลยค่ะ แต่เขาเพียงแค่คิดว่าการเลือกเรียนด้านนี้ค่ะ จะทำให้เขาค่ะ สามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้น เพื่อที่จะหาเงินเนี่ยมาเลี้ยงครอบครัวมาดูแลคุณปู่คุณย่าคุณแม่ของเด็กหนุ่มคนนี้จึงได้เริ่มบทบาทชีวิตของวัยผู้ใหญ่นะคะ ตั้งแต่ที่เขายังเป็นวัยรุ่นค่ะ เขาเนี่ยทำอาชีพมามากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพนักงานเสิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพนักงานแจกใบปลิวนะคะ พนักงานขายเสื้อผ้า และด้วยความที่สนใจนะคะในเรื่องของดนตรีเขาก็ไม่ละทิ้งในสิ่งตรงนี้ค่ะ จนเขาได้เงินก้อนแรกของเขานะคะ เขาเนี่ยก็นำเงินไปซื้อกีตาร์นะคะ เพื่อที่จะมาฝึกฝนค่ะ แล้วก็ได้เริ่มมาเป็นนักร้องในบาร์นะคะก่อนที่จะเข้าสู่วงการดนตรีจนมีชื่อเสียงแบบนี้นะคะ ชาวเน็ตเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้ค่ะ เคยถูกแฟนทิ้งเพราะว่าไม่มีเงินด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่ในวงการดนตรีของเขาค่ะ ก็คือในปี สองพันเจ็ด นะคะโอกาสได้เข้าไปประกวดนะคะ ในรายการหนึ่งที่ชื่อว่าต้าเหลียนดิวิชั่นค่ะ แล้วเขาก็ได้รับนะคะ คัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบของรายการนั้นนะคะจนกระทั่งในปี สองพันสิบ ค่ะ เขาก็ได้เข้ามาร่วมรายการนะคะ Super Boy ค่ะ ซึ่งเป็นของสถานีโทรทัศน์หูหนาน แต่ก็ถูกคัดเลือกออกในรอบออดิชั่น ไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้ค่ะ แต่ความพยายามก็ไม่หมดลงนะคะ ในปี สองพันสิบสาม ค่ะ เขาได้กลับมาร่วมรายการ Super Boy อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ถูกคัดออกอีกเช่นเดียวกัน ในรอบออดิชั่นรอบที่สอง และความพยายามก็ยังคงไม่หมดลงค่ะ ต่อเมื่อเรามีลมหายใจเราต้องมีความพยายามและก็มีความมุ่งมั่นใช่ไหมคะ เขาค่ะก็ได้ฟอร์มวงนะคะกับเพื่อนของเขานะคะในปี สองพันสิบสี่ ที่ชื่อว่า Modern Brother ค่ะ และ liuyuning ก็รับหน้าที่เป็นนักร้องนำนั่นเองค่ะ โดยที่นะคะเขาก็จะ cover เพลงต่างๆค่ะไปสตรีมมิ่งบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนนะคะ แพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ และในปี สองพันสิบหก ค่ะ liuyuning ค่ะ เขาก็ได้มีโอกาสค่ะ ได้แสดงภาพยนตร์บนเว็บออนไลน์นะคะ บนสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเดิมที่เขาเนี่ยได้ร้องเพลง cover อยู่นะนะคะ โดยมีชื่อเรื่องว่า Class เก้าห้าสอง จนในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ liuyuning ค่ะ เขาก็ได้เปลี่ยนสถานที่ออนไลน์นะคะ แพลตฟอร์มยังเป็นแพลตฟอร์มเดิมนะ แค่เปลี่ยนสถานที่จากที่เคยถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านนะคะ ย้ายออกมานอกบ้านนะคะ เป็นนะคะ อย่างเช่นตลาดนัดเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ liuyuning และเพื่อนๆในวง Modern Brother ค่ะ เขาก็สตรีมมิ่งแบบนี้นะคะ เรื่อยๆค่ะ มาเป็นระยะเวลา สาม ปีค่ะ ด้วยเสียงที่อันเป็นเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ จึงทำให้เขาค่ะ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นค่ะ และเขาก็ถูกเชิญค่ะ ไปร้องเพลงที่สถานีโทรทัศน์ด้วยนะคะ ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาค่ะ ได้ออกมาสู่หน้าจอนะคะ เพราะว่าเขาก็ได้ไปร่วมรายการวาไรตี้ที่ชื่อว่า Day Day Up ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นนะคะ อาชีพในสายการแสดงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในปี สอง พันสิบเก้า เขาก็ได้มีผลงานซีรีส์เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Hot Blood Juice นะคะที่มีหวงจือเทานะคะเป็นนักแสดงนำนั่นเองค่ะ และในปีเดียวกันนี้นะคะเขาก็ได้เริ่มร้องเพลงประกอบภาพยนตร์แล้วก็เพลงประกอบละครด้วย และในปี สองพันสิบเก้า ค่ะเขาก็ได้รับการโหวตให้เป็นนักร้องแนะนำแห่งชาติค่ะในรายการ Singer สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ในเส้นทางการแสดงค่ะผู้คนนะคะรู้จักเขามากยิ่งขึ้นในเรื่องสตรีหานฉางเกอจากบทบาทของฮาวตู้และเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เขานะคะได้มีผลงานการแสดงมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งเขาได้รับบทนำเป็นพระเอกซึ่งในระหว่างที่เขานะคะมีผลงานการละครอยู่นี้นะคะเขาก็ไม่ทิ้งผลงานเพลงของเขาด้วยนะคะเขาก็มีผลงานเพลงที่เป็นนะคะเพลงประกอบซีรีส์นะคะของซีรีส์หลายๆเรื่องออกมาแล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีชื่อเสียงด้วยค่ะผนวกนะคะกับ character ในลักษณะนิสัยของหลิวอี้หนิงค่ะเขาก็จะมีนะคะการออกมาสตรีมมิ่งนะคะพูดคุยกับแฟนๆ cover เพลงให้แฟนๆฟังอยู่ตลอดเวลาการพูดคุยค่ะที่มีความตรงไปตรงมาการพูดคุยที่มีความกันเองค่ะจึงทำให้เขานะคะมีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งในเรื่องของเพลงทั้งในเรื่องของซีรีส์ด้วยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองและน่าสนใจทั้งเรื่องราวในชีวิตของเขานะคะเชื่อว่านี่น่าจะเป็นประเด็นในหลายประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันค่ะถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบแต่เราเลือกในสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตมีอาชีพจากนั้นค่ะเราจึงสานฝันในสิ่งที่เราต้องการค่ะแล้วนำมาทำเป็นอาชีพของตัวเองให้ได้ดีมากที่สุดค่ะ